สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับครูอธิปัตย์คงเพชรศักดิ์นะครับในรายวิชาพละศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับเรื่องทักษะเบื้องต้นของการเล่นกีฬาบาสเกตบอลนะครับหลังจากเรียนวิชานี้แล้วนะครับ นักเรียนก็จะสามารถใช้ความสามารถของตนนะครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพของทีมนะครับคำนึงผลที่เกิดต่อผู้อื่นและสังคมนะครับ สามารถเล่นกีฬาไทยกีฬาสากลนะครับ ประเภทบุคคล คู่นะครับ ประเภททีมอย่างน้อย 1 ชนิด ซึ่งกีฬาที่เราจะเรียนก็คือบาสเกตบอลนะครับ สามารถออกกำลังกายและเล่นกีฬาที่เหมาะสมกับตนเองอย่างสม่ำเสมอ ใช้ความสามารถของตนเองเพิ่มศักยภาพของทีมนะครับ ลดความเป็นตัวตนคำนึงถึงผลที่เกิดต่อสังคมนะครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าบาสเกตบอลที่เราเล่นเนี่ยมีคุณค่าและประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าบาสเกตบอลนะครับมีคุณค่าและประโยชน์อย่างไรนะครับหนึ่งเลยนะครับก็ช่วยส่งเสริมความรู้รักสามัคคีระหว่างหมู่คณะนะครับ ช่วยการ และการช่วยเหลือกันเพราะบาสเกตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ต้องมีความสัมพันธ์ในทีมนะครับ 2. ช่วยส่งเสริมสมรรถภาพทางกายด้านต่างๆ ได้แก่ความแข็งแรง ความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ความเร็วและการทรงตัวที่ดี 3. ส่งเสริมทักษะทางกลไกและทักษะทางการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับทำให้ทำงานประสานกันสัมพันธ์ได้ดีกันยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือเท้าแล้วก็สายตานะครับ 4. นะครับเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายและนันทนาการสำหรับการผ่อนคลายความตึงเครียดแก่ผู้เล่นและก็ผู้ชมเลยนะครับ 5. นะครับช่วยสร้างปฏิภาณไหวพริบฝึกการตัดสินใจ และรู้จักคิดแก้ปัญหาตลอดจนมีสมาธิที่ดีนะครับ 6. ช่วยฝึกให้ผู้เล่นและผู้ชมมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับ รู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัยนะครับ 7นะครับเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งนะครับในการเป็นสื่อกลางนะครับก่อให้เกิดสัมพันธไมตรีอันดีนะครับแก่การของคนในแต่ละองค์กร แต่ละภูมิภาคของประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศด้วยเลยนะครับ เป็นไงครับกีฬาบาสเกตบอลก็มีคุณค่าและประโยชน์มากมายเลยนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ แบ่งกลุ่มแล้วก็สรุปคุณค่าและประโยชน์ของการเล่นบาสเกตบอลนะครับ เป็นแผนภาพความคิดนะครับ ลองแบ่งกลุ่มกันดูนะครับ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างนะครับของเพื่อนที่ส่งมาแล้วนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น 4 ด้านนะครับ ด้านร่างกาย ด้านจิตใจ อารมณ์นะครับ ด้านสังคม แล้วก็ด้านสติปัญญานะครับเรามาดูกันว่าด้านร่างกายเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านร่างกายนะครับก็ทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ มีภูมิต้านทานโรคต่างๆนะครับ ด้านจิตใจนะครับ ก็ได้ผ่อนคลายความเครียดนะครับทำให้อารมณ์ดีจิตใจเบิกบานนะครับ ด้านสังคม นะก็รู้รักสามัคคีนะครับ และทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างเป็นระบบนะครับด้านสติปัญญานะครับทำให้มีไหวพริบที่ดีนะครับสามารถตัดสินใจและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณค่าและประโยชน์ของกีฬาบาสเกตบอลมีอย่างมากมายเลยใช่ไหมครับทั้งด้านร่างกายนะครับด้านอารมณ์นะครับด้านสังคมแล้วก็ด้านสติปัญญานะครับก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับอารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใสนะครับทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อสังคมและคนในองค์กรนะครับแล้วก็ทำให้มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีอีกด้วย หลังจากที่เราได้รู้คุณค่าและประโยชน์ของการเล่นกีฬาบาสเกตบอลไปแล้วนะครับเราก็จะมาดูว่าบาสเกตบอลเนี่ยมีทักษะอย่างไรบ้างแล้วจำเป็นต้องฝึกอย่างไรนะครับวันนี้นะครับเราก็เป็นการฝึกทักษะเบื้องต้นนะครับในการเล่นกีฬาบาสเกตบอลนะครับการฝึกทักษะเบื้องต้นในการเล่นกีฬาบาสเกตบอลนะครับก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับในการเล่นกีฬาบาสเกตบอลนะครับดังนั้นนะครับผู้ที่เริ่มเล่นกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยจึงจำเป็นต้องฝึกทักษะเบื้องต้นให้ชำนาญนะครับแล้วก็ควรทำอย่างเป็นประจำนะครับเพราะเมื่อเวลาไปเล่นกีฬาบาสเกตบอลแล้วเนี่ยทักษะเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยให้ผู้เล่นนะครับมีความสามารถที่จะเล่นบาสเกตบอลได้อย่างดีนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับทำให้การเล่นบาสเกตบอลนะครับมีความสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับทักษะเบื้องต้นในการเล่นกีฬาบาสเกตบอลนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็จะมีการยืนทรงตัวนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นการเคลื่อนที่นะครับแบบต่างๆทั้งการวิ่งการสไลด์หรือว่าการกระโดดครับ การสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลนะครับเพราะว่าลูกบอลในกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยก็อาจจะแตกต่างจากกีฬาอื่นสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะครับก็ต้องทำการอบอุ่นร่างกายก่อนเสมอนะครับก่อนที่นักเรียนจะออกกำลังกายทุกครั้งนะครับต้องทำการอบอุ่นร่างกายนะครับเพื่อเตรียมพร้อมร่างกายนะครับกับการออกกำลังกายแล้วก็ป้องกันการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดจากการออกกำลังกายด้วยนะครับโดยการอบอุ่นร่างกายนะครับทำได้โดยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับและทำกิจกรรมเบาๆนะครับเพื่อเตรียมพร้อมให้กล้ามเนื้อของเรานะครับพร้อมต่อการออกกำลังกายนะครับเดี๋ยวเราไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อพร้อมกันได้เลยครับ การยืดกล้ามเนื้อนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่ส่วนบนนะครับไล่ไปจนถึงส่วนล่างนะครับแต่ละท่านะครับให้ทำค้างไว้ 10-15 วินาทีนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่คอก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ทักษะแรกเลยนะครับก็คือการทรงตัวนะครับการทรงตัวที่ดีในการเล่นบาสเกตบอลนะครับนำไปสู่การเล่นที่มีประสิทธิภาพนะครับหลักของการยืนทรงตัวนะครับก็มีดังนี้นะครับ1นะครับยืนแยกเท้าทั้งสองนะครับห่างกันประมาณช่วงไหล่นะครับอาจยืนแบบเท้าทั้งสองเสมอกันก็ได้นะครับหรือยืนแบบเท้านำเท้าตามก็ได้นะครับ2นะครับ ยืนเปิดส้นเท้าขึ้นนะครับย่อเข่าโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ3กางแขนทั้งสองออกนะครับแขนไม่เกร็งนะครับ4เงยหน้าขึ้นพอประมาณนะครับสายตามองตรงนะครับเดี๋ยวเราไปฝึกปฏิบัติพร้อมกันเลยครับ ทักษะถัดมานะครับเป็นการเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนที่แบบแรกนะครับก็คือแบบวิ่งนะครับเป็นการเคลื่อนที่ในลักษณะก้าวสลับกันไปในทิศทางต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าการวิ่งนะครับเป็นอย่างไรไปฝึกพร้อมกันเลย หลังจากวิ่งไปแล้วนะครับทักษะถัดมานะครับก็คือการสไลด์นะครับการสไลด์เนี่ยก็จะเน้นใช้ในการป้องกันนะครับเป็นการเคลื่อนที่ในลักษณะก้าวชิดก้าวนะครับไปตลอดที่มีการเคลื่อนที่นะครับนักเรียนอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าสไลด์ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปฝึกด้วยกันเลยครับ หลังจากสไลด์เสร็จแล้วนะครับทักษะถัดมานะครับก็เป็นการเคลื่อนที่แบบหมุนตัวนะครับเป็นการเคลื่อนที่แบบใช้เท้าใดเท้าหนึ่งนะครับเป็นเท้าหลักหรือเป็นจุดหมุนนะครับและใช้อีกเท้าหนึ่งหมุนนะครับไปรอบๆเท้าหลักนะครับเดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมกันเลย ทักษะถัดมานะครับก็เป็นการเคลื่อนที่แบบกระโดดนะครับการกระโดดนี่ก็สำคัญมากเลยในกีฬาบาสเกตบอลนะครับเริ่มจากการยืนย่อเข่านะครับแล้วเหวี่ยงแขนทั้งสองขึ้นนะครับพร้อมกับสปริงข้อเท้านะครับให้สูงตามความต้องการนะครับแล้วก็ลงสู่พื้นด้วยเท้าทั้งสองข้างนะครับย่อเข่าลงเล็กน้อยนะครับเพื่อผ่อนแรงกระแทกเดี๋ยวเราไปดูวิธีการฝึกกันเลยครับ หลังจากที่เราได้ฝึกการเคลื่อนไหวแบบต่างๆไปแล้วนะครับพอเราฝึกจนชำนาญนะครับเราก็จะมาเริ่มฝึกความคุ้นเคยนะครับในการ จับลูกบอลนะครับหรือว่าการสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนการสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลกันเลยนะครับการสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลนะครับเป็นทักษะและความสามารถในการครอบครองบอลนะครับ การใช้ ฝึกใช้มือนะครับเพื่อควบคุมลูกบอลนะครับก็เป็นการฝึกขั้นพื้นฐานนะครับที่สำคัญของการเล่นกีฬาบาสเกตบอลนะครับที่จะนำไปสู่การเล่นในรูปแบบอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับส่งลูกนะครับการพาลูกไปข้างหน้านะครับหรือการยิงประตูเพื่อทำคะแนนนะครับถ้าเราไม่คุ้นเคยกับลูกบอลเนี่ยเราก็อาจจะทำลูกบอลหลุดมือนะครับหรือทำให้เสียการครอบครองบอลได้เลยนะครับ อันดับที่1นะครับการจับลูกบอลนะครับให้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองนะครับอยู่หลังลูกบอลเพื่อใช้บังคับ ในการส่งหรือยิงประตูนะครับนิ้วทุกนิ้วกางออกนะครับใช้ปลายนิ้วบังคับลูกบอลนะครับถ้านิ้วเราชิดกันมากเกินไปเนี่ยจะทำให้บอลนะครับหลุดมือได้ง่ายนะครับฝึกยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ หลังจากที่เราฝึกจับลูกบอลไปแล้วนะครับขั้นที่2นะครับก็จะเป็นการส่งลูกบอลไปมานะครับให้จับลูกบอลนะครับส่งไปมาจากซ้ายไปขวาแล้วก็ขวาไปซ้ายนะครับโดยใช้มือแต่ละข้างนะครับสลับกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการฝึกแล้วก็ฝึกพร้อมกันเลยครับ โอเคหลังจากส่งลูกบอลไปมาจนคล่องแล้วนะครับขั้นที่3นะครับเป็นการฝึกการหมุนลูกบอลรอบเอวนะครับ จับลูกบอลด้วยมือขวานะครับส่งอ้อมไปด้านหลังเอวนะครับสลับมือรับลูกบอลนะครับด้วยมือซ้ายแล้วอ้อมไปทางด้านหน้านะครับรับลูกบอลด้วยมือขวาแล้วก็ทำติดต่อกันหลายรอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมกันเลยครับ ถัดมานะครับก็เป็นการกลิ้งลูกบอลบนพื้นนะครับเป็นรูปเลข8นะครับลอดขานะครับ มือจับลูกบอลวางบนพื้นนะครับกลิ้งลูกบอลลอดระหว่างขานะครับแล้วอ้อม หลังขาซ้ายนะครับจากนั้นกลิ้งผ่านหน้าขาซ้ายนะครับมาลอดระหว่างขาแล้วอ้อมไปหลังขาขวานะครับกลับสู่ท่าเริ่มต้นนะครับแล้วก็ทำวนไปซ้ำหลายครั้งนะครับนักเรียนสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมกันครับ ถัดมานะครับการโยนลูกบอลระหว่างขานะครับแล้วรับด้านหน้าและด้านหลังใต้ข้อพับนะครับยืนย่อเข่านะครับแยกเท้าจับลูกบอลด้านหน้านะครับผลักลูกบอลไปด้านหลังนะแล้วเอามือทั้งสองข้างเนี่ยอ้อมไปจับลูกบอลใต้ข้อพับนะครับ ถัดมาผลักลูกบอลไปด้านหน้านะครับมือทั้งสอง อ้อมไปจับลูกบอลด้านหน้านะครับแล้วก็ทำซ้ำหลายครั้งนะครับเดี๋ยวเราไปฝึกกันเลย ถัดมานะครับเป็นการฝึกจับลูกบอลตกนะครับวิธีการก็คือยืนย่อเข่านะครับแยกเท้าจับลูกบอลระหว่างขานะครับ มือขวาอยู่ด้านหน้ามือซ้ายอยู่ด้านหลังนะครับปล่อยลูกบอลออกจากมือแล้วสลับมือมาจับลูกบอลไว้นะครับก่อนที่ลูกบอลจะตกพื้นนะครับแล้วก็ทำซ้ำหลายๆครั้งเลยนะครับเดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมกันได้เลย เมื่อฝึกจับลูกบอลตกเสร็จแล้วนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการโยนลูกบอลขึ้นกลางอากาศนะครับแล้วรับนะครับโยนลูกบอลขึ้นแล้วกระโดดรับนะครับเริ่มจากระดับต่ำๆก่อนนะครับแล้วค่อยสูงขึ้นนะครับทำซ้ำหลายครั้งเนาะทักษะนี้นะครับก็เป็นทักษะที่สำคัญนะครับที่เรียกว่าการ rebound หลังจากยิงพลาดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปร่วมฝึกด้วยกันเลย ทักษะถัดมานะครับเป็นการส่งลูกบอล2มือกระทบฝาผนังนะครับในระยะใกล้นะครับ จับลูกบอลนะครับยกเหนือศีรษะนะครับส่งลูกบอลเข้าหา ฝาผนังนะครับและรับลูกบอลที่สะท้อนกลับมานะครับทำอย่างต่อเนื่องนะครับเหมือนท่าเซตบอลเลยนะครับ100 ถึง 200 ครั้งเดี๋ยวเราไปฝึกด้วยกันเลยครับ หลังจากใช้2มือไปแล้วนะครับถัดมานะครับเราก็จะเป็นการส่งลูกบอลมือเดียวนะครับกระทบฝาผนังนะครับการส่งลูกบอลมือเดียวกระทบฝาผนังนะครับก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ100 ถึง 200 ครั้งเช่นกันนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วก็สลับมือนะครับจากซ้ายเป็นขวา เดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เราฝึกการสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราสามารถครอบครองลูกบอลได้อย่างดีแล้วนะครับครูก็มีกิจกรรมให้ทำนะครับโดยให้นักเรียนนะครับบันทึกผลการฝึกปฏิบัติทักษะเบื้องต้นนะครับของการเล่นกีฬาบาสเกตบอลนะครับ จะมีช่องที่ถูกต้องกับไม่ถูกต้องใช่ไหมครับถ้าปฏิบัติถูกต้องนะครับก็มากกว่า 80% ขึ้นไปนะครับให้ติ๊กถูกในช่องถูกต้องนะครับถ้าต่ำกว่า 80% ลงมานะครับต้องติ๊กในช่องที่ไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างนะครับของเพื่อนที่ได้ส่งเข้ามาแล้วนะครับ การปฏิบัติการทรงตัวนะครับสามารถทรงตัวได้ถูกต้องนะครับ การเคลื่อนที่แบบวิ่งนะครับก็ สามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับสไลด์แบบ9ชิด9นะครับสามารถสไลด์ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ได้ดีเลยนะครับการเคลื่อนที่แบบหมุนตัวนะครับมีขาหลักแล้วก็อีกขาหนึ่งสามารถหมุนได้นะครับโดยที่ขาหลักไม่หลุดแบบนี้ถูกต้องครับ การเคลื่อนที่แบบกระโดดนะครับสามารถกระโดดขึ้นไปนะครับแล้วลงมาย่อเข่ารับแรงกระแทกได้อย่างถูกต้องครับ ต่อมานะครับเป็นการสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลนะครับสามารถจับลูกบอลได้อย่างดีนะครับลูกบอลไม่หลุดเลยนะครับส่งลูกบอลไปมานะครับปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง นะการหมุนลูกบอลรอบเอวนะครับตรงนี้นะครับก็ไม่ถูกต้องนะครับเนื่องจากมีการบิดเอวเล็กน้อยนะครับ การกลิ้งลูกบอล บนพื้นนะครับเป็นรูปเลข8นะครับลอดขาตรงนี้ก็ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องครับ การโยนลูกบอลระหว่างขานะครับแล้วรับด้านหน้าและด้านหลังตรงนี้สามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องครับการฝึกจับลูกตกตรงนี้นะครับมืออาจจะยังไว้ไม่พอนะครับทำให้ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ การโยนลูกบอลกลางอากาศแล้วรับนะครับตรงนี้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเลยนะครับการส่งลูกบอล2มือกระทบฝาผนังระยะใกล้ตรงนี้ก็ถูกต้องเช่นกันครับ การส่งลูกบอลมือเดียวกระทบฝาผนังตรงนี้นะครับเพื่อนอาจจะนิ้วชิดกันไปนิดนึงนะครับทำให้ลูกบอลหลุดมือนะครับทำให้ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเราได้รู้คุณค่าและประโยชน์ของการเล่นกีฬาบาสเกตบอลไปแล้วนะครับมีประโยชน์มากมายเลยนะครับทั้งด้านร่างกายนะครับด้านจิตใจและอารมณ์นะครับด้านสังคมแล้วก็ด้านสติปัญญานะครับแล้วก็ในการฝึกทักษะเบื้องต้นในการเล่นกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับมีแค่การเคลื่อนที่พื้นฐานนะแล้วก็การสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลนะครับนักเรียนก็ลองไปฝึกกันดูนะครับจะทำให้การเล่นบาสเกตบอลของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันในครั้งหน้าสวัสดีครับ